เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า โรงเรียนเป็นสถานที่หนึ่งที่สร้างปริมาณขยะ แต่เราจะทำอย่างไรให้ขยะที่มีอยู่เกิดประโยชน์ สร้างมูลค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด
ขยะคือวัสดุสิ่งของเหลือใช้ที่หลายคนมองไม่เห็นคุณค่าแล้ว แต่ที่โรงเรียนบ้านนาจานเราปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนรู้จักคุณค่าของขยะ เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง พวกเราฝึกให้นักเรียนรู้จักแยกขยะ เพราะถ้าหากทุกคนรู้จักคำว่า reduce reuse recycle ก็จะสามารถช่วยลดมลพิษภาวะทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังสามารถช่วยให้โลกหายป่วย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม และก็สร้างรายได้ให้กับตนเองได้อย่างมหาศาล
การเพิ่มของขยะเป็นปัญหาใหญ่ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินการจัดการขยะ ผ่านโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ซึ่งจัดการกับขยะที่มีอยู่ในโรงเรียน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี จากคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหารือแนวทางในการบริหารจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด ในการดำเนินการ โรงเรียนบ้านนาจาน ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และผู้ปกครอง สร้างความรู้ ความเข้าใจในการบริหารจัดการขยะของทางโรงเรียน โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้ เห็นคุณค่า และปลูกจิตสำนึกเกี่ยวกับการจัดการขยะ เรื่องธนาคารขยะหนูน้อย และการนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยมีปราชญ์ชาวบ้านเป็นวิทยากรให้ความรู้ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน นอกจากการอบรมแล้ว ครูยังมีการสอดแทรกความรู้เรื่องการจัดการขยะเข้ากับเนื้อหาในรายวิชาต่างๆอีกด้วย จากกระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านนาจาน ได้มีนโยบายในการจัดการขยะแบบเชิงรุก โดยดำเนินการ กิจกรรมนำขยะกลับบ้าน โรงเรียนได้มีนโยบายให้นักเรียนนำขยะที่เกิดจากการบริโภคของนักเรียน อาทิเช่น ถุงนม แก้วน้ำพลาสติก และหลอดพลาสติกเป็นต้น โดยการรณรงค์ให้ความรู้กับนักเรียนได้แยกขยะก่อนนำไปทิ้งหรือจัดการ ซึ่งสามารถลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทางโดยใช้หลัก สาม อาร์ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างพอเพียง เป็นการปลูกฝังลักษณะนิสัยรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแก่ผู้เรียน กิจกรรมมิตรแท้รักโลก โรงเรียนมีนโยบายในการนำขยะอินทรีย์ อาทิเช่น เศษอาหาร และเศษใบไม้ที่หล่นตามธรรมชาติบริเวณสวนป่าของโรงเรียน ซึ่งมีปริมาณมากมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีการเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่น เพื่อลดปริมาณการใช้พลาสติก เช่น กระติบข้าวจากคล้า โรงเรียนได้มีการแยกขยะมูลฝอย โดยนำขยะที่คัดแยกแล้วแต่ละประเภท ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆ เช่น ขยะที่ย่อยสลายได้ จะนำไปใส่โคนต้นไม้ เศษอาหารใช้เลี้ยงไก่ ขยะรีไซเคิล เช่นกระดาษ ขวดน้ำ ขยะทั่วไปบางส่วนนำไปขาย บางส่วนนำไปใช้ให้นักเรียนเรียนรู้ในฐานการประดิษฐ์สิ่งของเป็นต้น จากการดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะในโรงเรียน ทำให้โรงเรียนบ้านนาจาน มีสิ่งประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมจากการจัดการขยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้น โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้จริงผ่านฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังนี้ ฐานการเรียนรู้ Upcycling เป็นฐานการเรียนรู้ที่เน้นการเพิ่มมูลค่าของขยะ โดยใช้การออกแบบและนวัตกรรม เพื่อสร้างชิ้นงานอาทิเช่น การทำดอกไม้จากหลอด จานรองแก้วจากแผ่นซีดี ชุดโต๊ะเก้าอี้จากยางรถยนต์ กระเป๋าจากกระสอบปุ๋ย ป้ายชื่อ กระถาง จากเศษไม้ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลก ในฐานการเรียนรู้นี้ ได้นำเศษใบไม้ในบริเวณโรงเรียน โดยเฉพาะบริเวณสวนป่า นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก โดยใช้สูตร ห้าสามหนึ่งหนึ่ง คือ ใบไม้ห้าส่วน ปุ๋ยคอกสามส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน และรำหนึ่งส่วน ก็จะได้เป็นปุ๋ยหมักไว้สำหรับปลูกพืช หรือเป็นปุ๋ยให้กับพืชโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี
ที่โรงเรียนบ้านอาจารย์พวกเรามีขยะอินทรีย์จากโรงอาหารและใบไม้แห้งจากพื้นที่บริเวณของพวกเราในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก แทนที่พวกเราจะเผามันก็จะเป็นการสร้างมลพิษทางอากาศ พวกเราจึงนำใบไม้แห้งเหล่านั้นมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งก็จะนำไปใช้ปลูกพืชใส่ต้นไม้ เป็นการช่วย ลดค่าใช้จ่ายการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ยังสามารถนำไปจำหน่ายได้โดยตรง เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับนักเรียนในระหว่างเรียนได้อีกด้วย
ฐานการเรียนรู้งานจักสาน ในฐานการเรียนรู้นี้มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากคล้า คือกระติบข้าว ซึ่งคล้าเป็นพืชที่มีในท้องถิ่น นำมาทำให้เกิดมูลค่าและได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เรียนและชุมชนอีกด้วย จากภาพความสำเร็จดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านนาจานได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผลที่เกิดขึ้นทำให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เกิดความตระหนักต่อปัญหาขยะในปัจจุบัน มีความรู้ ความเข้าใจในสาเหตุปัญหา ผลกระทบที่เกิดขึ้น รวมถึงวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้อง และยังสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดปริมาณขยะประเภทต่างๆ ทั้งในโรงเรียน บ้าน และชุมชน มีวินัยในการทิ้งขยะ มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ และมีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่อไป